วิธีที่จะทำให้คุณเป็นคนมีคุณค่าทางความรู้สึกของคน จงเป็นนักพูดทวน นี่จะยกตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวจะทำให้เห็นภาพ จงเป็นนักพูดทวน แล้วจะทำให้เขารู้สึกว่าเรามีคุณค่าได้อย่างไร สมมติว่าวันเนี้ยแฟนคุณ อย่างเช่นไปออกกำลังกาย ผมไปออกกำลังกายมา ผมรู้สึกเหนื่อยมากเลย คนฟัง คุณถ้าปกติคุณจะตอบว่ายังไง ถ้าแฟนบอกคุณว่าแฟนไปออกกำลังกายมา แล้วแฟนเหนื่อยมากเลย ผู้หญิงที่ไม่ได้รู้เรื่องอีโหน่อีเหน่อะไรเรื่องจิตวิทยาเหรอแบบประมาณนี้ หลายคนนะ ทุกคนที่แบบว่า <laughs> พูดได้เหมือนกับตัวเองสวยอะเหรอ คือจบ ถามว่าทรงไหมทุกคนทรงพลังไหมแบบเนี้ย มันต้องมีลูกเล่น ชีวิตมันต้องมีลูกเล่น ถ้าเขาบอกคุณว่าเขาไปออกกำลังกายมา เขารู้สึกเหนื่อยมากเลย คุณต้องทำพูดทวนประโยคที่เขาทิ้งท้าย ขึ้นต้นให้คุณพูดคำว่าหรอ ด้วยท่าทางที่คุณอยากรู้อ่ะ นึกออกไหม เหตุผลที่เราต้องพูดอย่างเงี้ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีประกายตาที่มันวาว ตอนที่เขาพูดแล้วเราถามเขาตอบกลับไป มันเป็นอากัปกิริยาทางจิตวิทยา มันทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่าเราใส่ใจเขา ไปลองทำสิคะ เพื่อนๆจะสังเกตถ้าวันไหนที่เราคุยอะไรให้คนฟังตัวเรา แล้วมีคนหรอเป็นยังไงบ้างพูดให้ฟังหน่อยสิ เหมือนเขาสนใจเราไหมเทคนิคเดียวกันค่ะ กับแฟนก็เหมือนกัน ถ้าคุณอยากเป็นคนที่บิวความรู้สึกเขาได้เป็นคนที่มีคุณค่าทางความรู้สึกเขา คุณต้อง action กลับไปว่าหรอ แล้วเป็นยังไงอ่ะ ไปออกกำลังกายอีท่าไหนมา แชร์หน่อยสิ อยากรู้อ่ะ ประมาณนี้ทุกคน actor อ่ะ หรือคุณอยู่ด้วยกันกับสามีภรรยาก็สามารถใช้ได้ สมมติสามีคุณไปเตะตะกร้อเตะบอลอะไรเงี้ยปวดเอวจังเลยปวดบ่าจังเลย เพราะมนุษย์นะคะ ทุกคนค่ะ ต้องการคนที่เป็นพวกเดียวกัน พวกเดียวกันก็คือ เขาชอบอะไร คุณ action ว่าชอบเหมือนกับเขา คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกชอบเหมือนกันกับเขาก็ได้ แต่เพราะอะไรถึงต้อง action แบบนี้ เพราะท้ายที่สุดคุณนั่นแหละที่ได้ เขาจะไม่มีทางลืมคุณเลย แม้ในวันที่เลิกลากันไป มันขนาดนั้นนะทุกคนค่ะ แต่วันนี้กลับกันในเวลาที่แฟนบอกว่าเหนื่อยจากอันนั้นอันนี้มา เราผู้ซึ่งเป็นทำงานก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมผู้หญิงเหรออย่างเงี้ยหน้าตามันจะบ่งบอกถึงพลังงานความรู้สึกมาบอกฉันทำไมก็เหนื่อยก็เหนื่อยไปสิจะมาบอกทำไมประมาณนี้เวลาที่คุณพูดทวนกลับไป ความรู้สึกเสีย ที่ผู้ชายเขารู้สึกไปโดยธรรมชาตินะทุกคนเพียงแค่คุณพูดแค่เนี้ย มันง่ายมากกับการเล่นกับจิตวิทยาของสมอง สมองส่วนสัตว์มันคิดน้อยอ่ะมันเท่ากับ มันหลอกง่ายทุกคน แต่ มนุษย์ <laughs> ดันใช้สมองส่วนเนี้ยดำรงชีวิต นึกออกไหม 90% นะคะ ดังนั้นเวลาที่คุณพูดทวนกลับไปอ่ะเขาจะรู้สึกว่าคุณใส่ใจเขา คุณเข้าใจเขา คุณรับฟังเขาอย่างตั้งใจ เขาจะคิดไปเองเลยนะคะว่า คุณแตกต่างคุณไม่เหมือนใครแฟนเก่า ที่คบกันเวลาพูดแบบเนี้ย ก็ไม่ได้ถามคำถามแบบเนี้ย อีโก้คุณจะขึ้นค่ะเวลาคุณโดนแฟนคุณทักว่า คุณแตกต่างไม่เหมือนใคร ลิเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนก็ชอบให้แฟนชมว่าตัวเองไม่เหมือนใคร เพราะท้ายที่สุดมนุษย์เราก็เป็นมนุษย์อะทุกคนเรารู้นะว่าอีโก้มันเป็นแค่การ ตัวกูของกูตัวฉันของฉันอะ แต่ เราก็ดีใจอยู่ดีเวลาที่มีคนมาชมเราว่า เราไม่เหมือนใครเราแตกต่าง ถ้าวันนี้คุณอยากได้คำชมจากแฟน วันที่เขาเหนื่อยจากอันโน้นอันนี้ ไม่ว่าเขาจะพูดประโยคไหนก็ตาม ให้คุณพูดทวนประโยคที่เขาพูด อะไรที่มันรีแลกซ์นะทุกคนพยายามพูดเรื่องที่เป็น positive เพราะพลังงานบวกอ่ะมันทำให้ชีวิตครอบครัวมันขับเคลื่อนไปทางที่ดีได้ทุกคน เราไม่จำเป็นที่จะต้องปล่อยตัวเองไปตามสถานการณ์